สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ บังเอิญว่า เป็ดนักล่าเห็นพานท้ายที่เป็ดนักล่าทำขึ้นใหม่ ตัวล่าสุดเนี่ย มันเป็น พานท้ายที่มี เนื้อไม้ที่สวยงาม เป็นไม้สาทรนะครับ ก็เลยอยากจะมาโพสต์ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน มีตา ตรงที่รองแก้มพอดีนะครับ ทรงนี้ อ่านี่วงปี วงปีอยู่ตรงที่ มือจับ ปกติตรงนี้อาจจะต้อง แกะเป็นลาย checker ที่ด้ามจับตรงนี้ แต่ว่าเป็ดนักล่าปรึกษากับเจ้าของพานท้ายว่า ไม่ทำ checker ใส่ได้ไหมเพราะว่าถ้าเราทำ checker มันอาจจะทำให้วงปีที่เป็นลวดลายของเนื้อไม้น่ะ โดนทับลงไปเนาะ ทรงนี้เป็ดนักล่าตั้งชื่อให้ว่าเป็น CZ สี่ห้าเจ็ด Royal เป็น Gen สองนะครับ เพราะว่า Gen สองเนี่ย เป็ดนักล่าจะใส่ ตัวรองแก้ม ให้โผล่มาทั้งสองด้านนะครับ ฝั่งนี้ก็มีครีบรองแก้มโผล่ออกมา ที่รองแก้มเนี่ยจะยาวตลอด ถ้าเป็นของโรเยลเขาจะอยู่แค่ ตรงส่วนกลางนะครับแค่นิดเดียว แต่ว่าที่เป็ดนักล่าทำขึ้นใหม่ก็คือ ตัวรองแก้มจะยาวตลอด พานท้ายนี้เป็นพานท้าย ไม้สาทรต่อท้ายด้วย อะคริลิกสีขาวและก็ตามด้วยไม้พยุงนะครับ ส่วนที่เป็นยางรองพานท้าย เดี๋ยวนะ ส่วนที่เป็นยางรองพานท้าย เจ้าของปืนเจ้าของพานท้าย ขอให้เป็น ยางพารานะครับ เบ็ดเสร็จรวมส่งตัวนี้เป็ดนักล่าทำอยู่ที่ สี่พัน นะครับ ก็เริ่มต้นที่ไม้สักทอง ไม้ สะเดาบ้านอะไรประมาณเนี้ยเป็นไม้ที่หาได้ง่าย หรือว่าไม้ ประดู่เป็นประดู่ส้ม เป็ดนักล่าก็ทำเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เป็นราคารวมส่งนะครับ มีเพื่อนเราถามมาเกี่ยวกับยางรองพานท้าย เป็ดนักล่า ทำใช้เองนะครับ เคยไป ติดต่อให้โรงงานหล่อทำให้ หล่อยางพวกเนี้ยทำให้เขาคิดตัวละห้าร้อยห้าสิบบาท ใครอยากจะได้นะครับ เป็ดนักล่าทำทำให้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมีเป็นแบบโฟม กับเป็นแบบยางพารา ใช้วัสดุสองอย่าง ราคาจะจะรวมส่งไปที่ห้าร้อยตัวเนี้ย ตัวละห้าร้อยนะครับ ถ้าคิดว่าแพงก็ลองไป <laughs> ลองไปติดต่อโรงงานดูนะครับเป็ดนักล่าคุยมาแล้ว ค่า ค่าแบบสองหมื่นแล้วก็ค่าผลิต ตัวละห้าร้อยห้าสิบนะครับคุยมาแล้ว ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เจ้าของ กำหนดให้ พิมพ์อักษรตรงที่ กระโจมหน้านี่ว่า ซี แซด สี่ห้าเจ็ด ลักนะครับเพราะว่าปืนของเจ้าของ เป็นชุดยิง ซี แซด สี่ห้าเจ็ด ลัก กำหนดได้นะครับกำหนดได้ตรงรุ่น ตัวนี้ เป็นไม้ ประดู่แดงลายเสือ กำลัง อยู่ในขั้นตอนของการ ทำร่องแล้วก็ขัดทำสี ต่อพานท้ายแล้วก็ใช้ยางรองเป็นยางพาราเหมือนกันนะครับ เป็นไม้ ประดู่แดงต่อท้ายด้วยไม้พยุงใครอยากจะได้เป็นไม้ สาทร ที่มันตัดเป็นสีดำ กับเนื้อไม้สีแดงเนี่ยก็ระบุมาได้นะครับ ตรงนี้ จะให้เขียนว่า พรีเมียมนะครับตรงนี้เป็ดนักล่าเขียนว่าพรีเมียม มีอีกตัวหนึ่ง อย่างยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็ดนักล่าเขียนว่า training นะครับ อีกตัวนี้ ตัวนี้เป็ดนักล่า ยังไม่ได้ทำร่อง เป็นไม้ประดู่แดงลายเสือเหมือนกัน เขียนว่า จากัวนะครับ ลวดลายแล้วก็ รูปทรงของตัวปืนเนี่ยเป็ดนักล่าทำ ทำเป็นตายตัวไว้แล้วนะครับ เขียนไว้ในแบบ สั่งงานคอมพิวเตอร์ เป็นโปรแกรม เราจะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะครับ อย่างตัวเนี้ย มันมีรอบวงปีที่มีความสวยงามอยู่ตรงที่ มือจับ พอดีเลยเป็ดนักล่าก็เลยไม่แกะสลักใส่ลงไป ตำแหน่งนี้นะครับ Hunter จุดสองสอง rimfire แล้วก็เป็นรูปเป้ามีดาวล้อมรอบนะครับ ก็มีอีกหลายทรงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วแต่ว่าที่วางอยู่ที่เห็นเนี่ย ตัวนี้ยังโสดเนาะ ตัวนี้เป็น บล็อก สี่ห้าสอง มอสสอง นะครับ ตัวนี้พร้อมเดินทางยังโสดนะครับตัวนี้เป็นไม้สักทองแต่ว่า ทำออกเป็น สีน้ำตาลนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย รวมส่ง ก็ ตัวนี้ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เป็นไม้ลายเสือนะครับ ตัวนี้ไม่ได้แกะ checker ก็จะลดราคาลงมา มีน้ำหนักเบานะครับ เป็นทรงคล้ายๆกับ ปืนยิงปลา เจาะรูนะครับกำสอด ภาษา ชื่อของพานท้ายก็น่าจะเรียกกันว่า ทำโฮนะครับตัวนี้ ทำ bedding ทำ pillar ทองเหลือง เนาะ งานเป็ดนักล่าก็มีมีทำรอไว้หลายตัวนะครับ ตัวนี้เขียน เขียนว่าโรเยน CZ สี่ห้าเจ็ดโรเยนนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ ต่อท้ายเนี่ยต่อท้ายเป็นไม้สาทรตัวนี้ แต่ตัวเนื้อไม้เป็นไม้ ไม้นนทรีอ่ะแหมนึกนึกชื่อไม้ไม่ออก เป็นไม้นนทรีน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบาพอๆกันกับไม้ ไม้สักทองเลย แต่ลวดลาย คล้ายกับไม้ประดู่นะครับ ลวดลายคล้ายกับไม้ประดู่ พานท้าย CZ สี่ห้าเจ็ด เจนสองนะครับเป็นเจนสอง มีที่รองแก้มสองฝั่ง โอเค เนาะ เพื่อนสนใจรายละเอียดตรงไหนก็ทักทักมาคุยกับเป็ดนักล่านะครับที่ช่องติดต่อ ไอ ดี ไลน์ที่เป็ดนักล่าทิ้งไว้ ที่จอภาพ คลิปนี้ ก็ฝากไว้ ตรงที่ พานท้ายสวยๆที่ยังโสดที่เห็นอยู่กันตอนนี้นะครับ ชอบตัวไหนก็วงมา คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ